สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผมนะก็วันนี้นะครับมาอัปเดตกันนิดนึงสำหรับเดือนพฤศจิกายนนะก็คือเดือนหน้าซึ่งไม่กี่วันแล้วนะครับผมนะสิ่งที่วันนี้มาอัปเดตก็คือผู้ที่ได้รับสิทธิ์ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผมนะประจำเดือนพฤศจิกายน ได้รับสิทธิ์อะไรบ้างนะแจ้งนิดนึงนะครับมีโบนัสพิเศษด้วยสำหรับกลุ่มนี้นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันรวมไปถึงในเรื่องของกลุ่มเปราะบาง ผู้ที่อยู่ในระบบมาตราสามสิบสามนะครับก็มีข้อมูลในวันนี้ด้วยนะครับแล้วก็แน่นอนสำหรับในเรื่องของช่วงท้ายว่าด้วยเรื่องของโครงการคนละครึ่งพลัสนะครับผมที่จะมีกำหนดให้ท่านได้ทำการรูดซื้อสินค้าแน่นอนครับวันนี้จัดเต็มให้นะครับสำหรับในเรื่องของรายละเอียดนะครับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแน่นอนฮะว่าสำหรับเดือนพฤศจิกายนนี้สิ่งที่ท่านได้รับเดิมทีก่อนมีอะไรบ้างได้รับอยู่แล้วนะครับก็คือเรื่องของวงเงินซื้อสินค้าสามร้อยบาทต่อคนต่อเดือนอันเนี้ยโอนเข้าปกติท่านได้รับอยู่แล้ววงเงินนะครับส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มแปดสิบบาทนะครับอันนี้ก็สามเดือนนะครับวงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทต่อคนต่อเดือนนะอันนี้เป็นปกตินะครับสิ่งที่นะครับยังเก็บตกแล้วก็ท่านที่จะได้รับในวันที่ยี่สิบสี่นะครับก็คือเป็นในเรื่องของเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุ ผู้ที่มีรายได้น้อยนะครับอันนี้สูงสุดแปดร้อยบาท นะก็จะโอนเข้าสู่การผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขบัตรประชาชนนะครับอันนี้ภายในวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนนะครับในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ยี่สิบนะครับก็คือผู้ที่อยู่ใน เขาเรียกว่าได้รับเบี้ยผู้พิการอันนี้ก็จะได้รับนะครับสองร้อยบาทต่อเดือนเช่นเดียวกันนะนะครับสำหรับผู้ที่ได้รับประมาณช่วงต้นเดือนนะนะครับหรือว่าได้รับในเรื่องของเบี้ยยังชีพผู้พิการอยู่แล้วนะครับทีนี้ไฮไลท์ส่วนหนึ่งที่บอกเป็นโบนัสคืออะไรนะครับอันนี้ก็แจ้งกันนิดนึงเป็นสองเดือนคือเดือนพฤศจิกายนกับเดือนธันวาคมนะครับในโครงการคนละครึ่งพลัส ก็แยกออกมา ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็แยกออกมาถูกไหมฮะ สำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะได้รับโบนัสนะใช้เป็นคำว่าโบนัสแล้วกันสำหรับในเรื่องของการโอนเงินเข้าให้เพิ่มเติมอีกแปดร้อยห้าสิบบาทนะแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับในเดือนพฤศจิกายนซึ่งมันก็จะมีของเดิมเนี่ยเท่าไหร่ครับสามร้อยบาทซึ่งได้อยู่แล้ว บวกกับอีกแปด ร้อยห้าสิบ บาท เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ที่ท่านสามารถไปรูดซื้อสินค้าในเดือนพฤศจิกายนได้เลยเห็นไหมนี่ฮะก็ถือว่าเป็นในเรื่องของเกี่ยวกับเงินโบนัสพิเศษนะครับสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับแปดร้อยห้าสิบ บาทนะ บวกเพิ่มเติมให้จากเดิม สามร้อย บาทนะครับท่านสามารถรูดซื้อสินค้านะครับร้านธงฟ้านะครับหรือว่าเข้าร่วมโครงการนะตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับเอาละ ไม่พอแค่นั้นสำหรับเงินโบนัสของผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับนอกเหนือจากเดือนพฤศจิกายนเนี่ยมีเดือนธันวาคมด้วยนะย้ำนะครับมีเดือนธันวาคมด้วยเช่นเดียวกันรัฐก็จะเติมเงินโบนัสพิเศษให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยอีก แปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมนะเพราะนั้นเดือนธันวาคมบวกของเดิมอีกสามร้อยนะครับก็จะเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับนี่นะฮะ หมายเหตุนิดนึงครับท่านสามารถใช้จ่ายกับร้านธงฟ้าหรือร้านโครงการที่เข้าร่วมนะไม่ต้องใช้สิทธิ์คนละครึ่งนะครับผมนะมันแยกออกจากกัน คนที่ใช้คนละครึ่งก็คือกลุ่มคนที่ไม่ได้อยู่ในผู้ที่ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับไม่ต้องเติมเงินด้วยนะยอดคงเหลือไม่สะสมไปเดือนถัดไปหลายท่านอาจจะถามว่าเอ๊ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนั่นคือสามร้อย สามร้อยเขาปกติอยู่แล้วถูกไหมแปดร้อยห้าสิบ บาทเข้ามาเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยถ้าเราใช้ไม่หมดเดือนพฤศจิกายน นะครับสะสมไปในเดือนธันวาได้ไหม นะครับตามข้อมูลก็บอกว่าไม่สามารถสะสมไปในเดือนถัดไปได้ ใช้ไม่หมดนะครับผมก็ถือว่าถูกตัดไปแต่ว่าโอ้โหนะฮะไม่เหลือแน่นอนนะครับจะหมดวันที่เท่าไหร่ <laughs> นะครับผมต้นเดือนน่าจะหมดละมั้งนะฮะในขั้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเองนะครับแต่ว่าข้อดีคือไม่ต้องไปเติมเงินอะไรเข้านะอันนี้คือเป็น เงินที่ทางด้านของรัฐบาลโอนเงินให้เขาเรียกว่าให้ไปใช้หรือให้ไปรูดซื้อสินค้าได้เลยนะครับก็เพิ่มเติมให้นะครับเอาละนี่คือเดือนพฤศจิกายนกับเดือนธันวาคมนะครับผมที่จะเอ่อเขาเรียกว่าเตรียมพร้อมได้รับเงินโบนัสพิเศษ แปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับทั้งสองเดือนนะครับผมเอาละนี่ก็เป็นรายละเอียดที่นำมาอัปเดตแบ่งปันสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผมก็ภาพประมาณนี้นะครับยินดีด้วยนะนะครับยินดีด้วยนะครับท่านไหนที่อยู่ในโครงการหรือได้รับสิทธิ์โครงการนี้พิมพ์มาแบ่งปันใต้คลิปหน่อยนะนะครับว่าคิดเห็นประการใดสำหรับเดือนพฤศจิกายนแล้วก็เดือนธันวาคมนี้นะครับนะอ่ะก็พิมพ์มานะครับแบ่งปันความคิดเห็นกันได้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ เรามาดูต่อครับในเรื่องของโครงการที่เรียกว่าเงินสงเคราะห์บุตรกลุ่มนี้นะครับสำหรับผู้ที่อยู่ในส่วนของอะไรครับมาตราสามสิบสามมาตราสามสิบ เก้า แน่นอนครับว่าถ้าพูดถึงในเดือนตุลาคมนี้นะครับก็จะโอนเข้าให้นะครับผมนะวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะสิ้นเดือนเลย วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมได้รับแต่ถ้าพูดถึงเดือนพฤศจิกายนนะครับผมก็จะได้รับในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะครับในการโอนเนี่ยนะครับก็คือ หนึ่งพัน บาทเป็นอัตราใหม่นะครับย้ำ หนึ่งพัน บาทเป็นอัตราใหม่สูงสุดในการโอนก็คือสามคนนะครับได้รับบุตรสามคนเพราะฉะนั้นสามคนถูกไหมก็จะเป็น สามพัน บาทนี่คือสูงสุดสำหรับผู้ที่จะได้รับเงินสงเคราะห์บุตรนะครับนะย้ำอีกครั้งครับในเรื่องของเงินสงเคราะห์บุตรจะเป็นกลุ่มเป้าหมายคือผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคม มาตราสามสิบสามและก็มาตราสามสิบเก้าตามเงื่อนไขที่บอกไปนะครับผมนะอันนี้ก็ถือว่าแจ้งข้อมูลข่าวสารให้กับกลุ่มนี้นะครับให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับเงื่อนไขสักนิดนึง เงินสงเคราะห์บุตรครับเป็นโครงการนะครับสร้างแรงจูงใจแล้วก็ส่งเสริมนะครับให้มีบุตรนะครับพร้อมที่จะแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของผู้ประกันตนสำหรับผู้นะครับปกครองที่เป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามแล้วก็มาตราสามสิบเก้า นะครับที่มีบุตรตั้งแต่แรกเกิดไปจนถึงหกปีบริบูรณ์นะครับไม่เกินครั้งละสามคนนะนะครับผมนี่ก็แจ้งกันสำหรับในเรื่องของเงินสงเคราะห์บุตรนะครับ ไปดูต่อครับสำหรับในเรื่องของปฏิทินจ่ายเงินกลุ่มเปราะบาง เอามาที่ในส่วนของเดือนพฤศจิกายนนะครับย้ำนะเดือนพฤศจิกายนนะครับก็คือเดือนนี้ นะครับเป็นวันที่สิบพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่นะครับกลุ่มเปราะบางสำหรับเดือนพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามกลุ่มกลุ่มที่หนึ่งครับก็คือเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดหกร้อยบาทนี่จัดไป กลุ่มที่สองครับเบี้ยผู้สูงอายุหกร้อยถึง หนึ่งพัน บาทอันนี้ยังไม่ได้ปีปรับอะไรนะครับผมก็ยังอยู่ในช่วงของอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีรับหกร้อยบาท เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีรับเจ็ดร้อยบาท แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีรับแปดร้อยบาทและก็เก้าสิบปีขึ้นไป รับ หนึ่งพัน บาทครับผมนี่นะนี่คือกลุ่มที่สองผู้สูงอายุนะครับและกลุ่มสุดท้ายครับคือกลุ่มที่สามได้รับเบี้ยผู้พิการนะแปดร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับในวันที่สิบพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับแยกออกเป็นสองกลุ่มครับอายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะครับอันนี้ก็ได้รับ หนึ่งพัน บาทแล้วก็อายุสิบแปดปีขึ้นไปนะครับได้รับแปดร้อยบาทนั่นเองอ่ะนี่ก็เป็นสามกลุ่มของนะครับกลุ่มเปราะบางนะครับซึ่งก็เป็นปีงบประมาณ สองพัน ห้าร้อยหกสิบเก้า แล้วนะครับในวันที่ สิบ พฤศจิกายนนะครับอัปเดตกันประมาณนี้นะครับสุดท้ายครับสำหรับในเรื่องของกลุ่มที่เรียกว่าโครงการคนละครึ่ง พลัส สองกลุ่มใหญ่ๆก็คืออยู่ในภาษีถูกไหมก็คืออยู่ในระบบภาษี สองพันสี่ร้อย บาทนี่นะครับตลอดโครงการแล้วก็ผู้ที่ไม่ได้อยู่ในระบบภาษี สองพัน บาทตลอดโครงการนะครับในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้เริ่มใช้สิทธิ์วันแรกนะครับตั้งแต่ หกโมงเช้าไปจนถึง ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น.ของทุกวันนั่นเองนะครับ อย่าลืมสิ่งที่ท่านต้องทำก็คือเรื่องของเกี่ยวกับการเติมเงินเข้าบัญชี G-Wallet ของเราเรียกว่าเงินของเรานะครับถ้าเราไม่เติมไม่สามารถใช้สิทธิ์ได้นี่ก็คือเน้นย้ำกันส่วนวิธีการเติมทางช่องเราได้ทำไว้ละเอียดเลยนะครับว่ามีวิธีการเติมอย่างไรดูเป็นแนวทางนะครับแล้วก็นะครับไปดำเนินการทำตามได้เช่นเดียวกันนะครับเอาละเดี๋ยวครั้งหน้าเรามีคลิปวิธีการนะครับใช้สิทธิ์นะเดี๋ยวอาจจะต้องมาแนะแนวแนะนำกันนิดนึงว่าถ้าเราไปใช้สิทธิ์สำหรับกลุ่มเดิมอาจจะมาทวนกันแต่กลุ่มใหม่เนี่ยก็มาลองทำกันนะเพื่อจะได้เห็นว่าวิธีการนะครับผมสิ่งที่ไฮไลท์สำคัญเวลาเราไปเลือกซื้อสินค้าแล้วแม่ค้าดำเนินการกดถูกไหมในเรื่องของ คิว อาร์ Code ผ่านแอปพลิเคชันถุงเงินซึ่งเขาจะใช้แน่นอนในเรื่องของร้านค้าผู้ที่เข้าร่วมโครงการแต่เราผู้ที่ได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่ง plus ก็จะต้องใช้ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังซึ่งเขาก็บอกชัดเจนว่าจะมีในเรื่องของบัญชี G-Wallet นั่นคือการเติมเงินของเราเข้าไปบัญชีนี้นะครับแล้วก็จะมีเงินของรัฐที่เรียกว่าการสะสมนะให้นะครับตลอดโครงการก็คือ สองพัน ถึง สองพันสี่ร้อย บาทนะครับแล้วก็ในเรื่องของการใช้ต่อวันนะครับใช้ต่อวันสูงสุดไม่เกิน สองร้อย บาทเพราะฉะนั้นพูดให้เห็นภาพชัดก็คือว่าเราเนี่ยสามารถสมมุตินะเราจะใช้วันนั้นเนี่ยสามารถเติมเงินของเราไปหนึ่งร้อยแล้วก็ไปบวกกับเงินของภาครัฐอีกหนึ่งร้อยก็จะเป็นสองร้อยบาทอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็ไปรูดซื้อสินค้าสูงสุดตามนั้นนะครับเอาละเดี๋ยวอย่างที่แจ้งไปนะเดี๋ยวเราทำคลิปวิธีการใช้งานให้ไม่ยากแน่นอนนะครับติดตามช่องเราไว้นะครับผมเอาละภาพประมาณนี้นะครับผมยังไงก็แล้วแต่เดี๋ยวมีข้อมูลอื่นใดเพิ่มเติมที่เป็นประโยชน์นะครับเราจะนำกลับมาแบ่งปันนะครับให้กับทุกท่านได้เห็นภาพว่าวิธีการทำดำเนินการอย่างไรสิทธิพึงที่จะได้รับได้รู้ก็ติดตามช่องเราไว้เช่นเดียวกันขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียววันนี้ขอบคุณมากครับแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขนะสวัสดีครับ